เพื่อนไม่ไปเคลียร์กลางเหรอ โอ้ยโดนโห โอ้โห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  แล้วมาแล้วมาแล้วใส่ลำโพงยกยามาแล้ว โอ้โห แตะไปเลยแตะไปเลยแตะไปเลยแต่ยิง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 โอ้โหเพื่อนเพื่อนเข้าหน่อยเข้าหน่อย มันลำแล้วมันลำแล้ว มันจับผมเลย ไล่มันหน่อยเพื่อน สวย สวยสวยโดนอะไรวะเนี่ย โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นตัดเป็นไฮไลท์เล็กๆลงให้เพื่อนๆดู ฟิก เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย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  เพื่อนผมไม่ไหวแล้วอ่ะ ถอยแล้วอ่ะเพื่อน มาแน่แม่จ๋า <laughs> มาแน่แม่จ๋า มาแน่แม่จ๋า <laughs> เละเทะแล้วอ่ะ ยิงไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อย สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเช่นเคยนะฮะกับจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาอยู่กับ HOK อีกเช่นเคยนะครับกับซุนฮูหยิน จิ้ว ตอนนี้เราชนกับอะไรหยุนจี้หยุนจี้ เราเปิดก่อนเนาะ หยุนจี้เขาก็มี skill 2ไว้กัน damage เรานะเพื่อนๆ จิ้วจิ้วยิงก่อนจิ้ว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 อ้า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 ว รอตั้งนานกว่าจะมา ไปดีกว่า แต่ก็โอเคมันดีอย่างนึงนะเพื่อนที่ผมเคยบอกเนาะมันเลือกเลนได้เนาะเรา fix ได้ว่าเราอยากเล่นเลนไหน มันเลือกได้ทั้งวันเลย ผมก็เลือกไว้ mage กับ carry แหละแต่นี้ไม่ค่อยได้เล่น off เลย Fix เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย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  เฮ้ยอะไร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 มา อะไรมา เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น กิงหน้าด้วยเป็นไงเล่าแล้วคีไม่มา โอ้ยก็จนดี เฮ้ยคีไม่มา ดีแก ออกจอกก่อนก็ได้ออกจอกก่อนแล้วค่อยออกดับคลิ เอ๊ะ ขึ้นดับคลิแล้วก็ออกไอ้นี่เลยดีกว่า แล้วก็ออกดูดเลือด ออกต่อไปก็ออกจากเกมไปเลยหยอกหยอกหยอก <laughs> จิ้วจิ้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนเยอะมากเยอะมาก เยอะมากเพื่อน โอ้ยใครมาอีกแล้วโอ้ยใครมาอีกแล้ว มันก็เยอะเท่ แล้วฝั่งเราไปไหนกันหมดเลย <laughs> ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยเลยเพื่อน เพื่อนผมไม่ไหวแล้วอ่ะ ถอยแล้วอ่ะเพื่อน มาแน่แม่จ๋า <laughs> มาแน่แม่จ๋า มาแน่แม่จ๋า <laughs> เออผมไปแล้วนะมาแน่แม่จ๋า <laughs> มันมาแน่มันเอากูแน่ <laughs> มาแน่ โอ้ย อุ้ยกลับบ้านบ่อยแท้เงินมันจะช้าเนี่ยกลับบ้านไปพักเลย <laughs> เมกลับกลางอะ เราไปจ้ารอฉันแป๊บนึง เออ เออเออ เออเออมันโดดฉันแล้วมันโดดฉันแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยกูทางนี้เพื่อนเพื่อนช่วยกูทางนี้เพื่อนโอ้โห คนละไฟ <laughs> ทำไมไม่ช่วยกูทางนี้ อ๋ออาเธอร์เล่นป่าเหรออ๋อ เราก็ว่าอยู่ แต่ไอ้โลกนี้ มันเติมเร็วทุกไฟเลยเว้ยโฟกัสเราเป็นหลัก <laughs> เดี๋ยวออกของกันแม่ง <laughs> กลางอ่ะเพื่อน อ้าว บันไลแล้ว เราก็ลืมมองเลย เพื่อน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 เอ้ยเพื่อน ยิงมันดิยิงมันดิ กลางก็สู้ๆแล้วกันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> อืม อืม ข้างบนก็ ตีกันเละเทะแล้วว่ะ ยิงไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยเองกด skill 2ไปแล้วก็เสร็จจอน เอาละรีฟาร์มเลย แหมแล้วคีบมันก็เข้าใจหมดเนาะ ถ้าเขากด skill 2ไปแล้วเนี่ยเราสวนก็ได้เลยนะเพื่อนเพราะว่า skill 1เราจ่ายได้ระยะไกลกว่าเขานะ แต่ ก็ระวังโดนเขาสวนกลับด้วยแล้วกัน มันต้อง flick มา มันฉันแน่เลย โอเค ริโป้ลงแล้ว เอ้ยบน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 นั่นไง ว่าเขาลงมาเขา <laughs> ไม่น่ารีบลงมาเลยนะ บนแตกเลย <laughs> โอ้เศร้าผมเล่นกับเพื่อนดีกว่าไม่แยกไม่แยก <laughs> เล่นตัวขาดื้อๆอย่างนี้ไม่แยกดีกว่า โอ้ล่างเสียเอ้ยอ้าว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 ทะลึ่งแล้ว ทะลึ่งแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยฉันด้วยเพื่อน ดีแก <laughs> ทำไมเราไม่ค่อยเดินอ้อมเลยวะ โอ้โห โอ้โหอาเธอร์นี่อย่างถึก แต่ป้อมมันจะแตกหมดแล้วดิเพื่อน <laughs> อ่ะออกสูบเลือดก่อนเลย ดูแล้วเรากลับบ้านบ่อยๆ เฮ้ยภาษาอะไรครับนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้แค่คลิปแค่คลิปแค่คลิป แต่เวลา skill หนึ่งเรากิ้งแรงไอ้กิ้งลิงไอ้กิ้งโอ้ยไปละลิ้นเวลาเรากิ้งยิง skill หนึ่งเราแรงเอาเรื่องแล้วเพื่อนแล้วก็ ulti ก็แรงด้วย เดินกันเป็นก้อนเป็นกองเลยเลย นำนะครับนำหน่อยฮะนำหน่อยฮะผมไม่อยากแหลมครับ ดีไหมอ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนอะไรครับเนี่ย นี่ก็กูอยู่ห่างๆนะเนี่ย เลือกในรถขนาดนี้ ไงมันโดดกูอีกแล้ว ล้วงกันดีจริงๆ <laughs> อ้าวยอมแพ้กันเลย เองเห็นตัวล้วงพวกมันบ้างไหมเพื่อน มันโดดมาล้วงกูไม่พักแล้ววะไอ้จูล่งเนี่ยมีมึงไปล้วง แครี่ฝั่งมันบ้างดิ <laughs> เอ้ยสวยดูดอ้าวแต่ป้อมไม่ยิงอ่ะ โอ้ยโอเค เอ้ยเขาออกรองเท้าเกาะป่าวะน่ะใช่ไหม ใช่ป่ะหรือรองเท้าคูดาวอะ รองเท้าเกาะอ๋อรองเท้าเกาะเลยเว้ย เพื่อนหรือคีบไว้ผมเคี้ยวมั้งเพื่อน ฟิก เพื่อนอย่าแตกแขนงกันนะสิเพื่อน ยิงมัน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 ยิงโอ้โหทำไมมันเบาขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้จุลงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไปอาเธอร์นำ ตัวเองถึกอะนำเลยเพื่อนเองถึกข้ามหมดเลย ยิงกูจังเลยยิงกูจังเลย ใครวับมายิงมันเลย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  ไปแล้วเด้อเฮ้ย เอามัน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 นี่ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลยเดินหัวมาหากูเลย ทำไมผมออกดูดเลือดแล้วทำไมผมยิงเบาจังวะ ผมขึ้นดูดเลือดแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน ใช่ไหม ออกผิดอันปะเนี่ย โอ้โห สุด โอ้โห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  โอ้โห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  ไม่บอกไม่ตายอ่ะทำไมดูดเลือดไม่ขึ้นเลยวะ เฮ้ย ทำไมดูดเลือดไม่ขึ้นเลยอ่ะ ทำไมเราดูดเลือดไม่ขึ้นวะ หรือว่ายังแรงไม่พอ ที่แต่ปกติมันดูดเลือดดีมากเลยนะเพื่อนงงว่ะ เอามา งง นี่ปกติมันดูดขึ้นนะหรือฝั่งนู้นเขามีตัดเลือดกันแล้วอะ ใครเอาตัดเลือดปะ ไม่มี ไม่ไหมไม่มีใครยังไม่มีใครขึ้นตัดเลือด โอ้แต่ไอหยุนจีแครี่ฝั่งนู้นเขารวยเอาเรื่องอะไรวะ เขาแอบไปฟาร์มตรงไหนมาวะ <laughs> ก็ผมขอฟาร์มให้ได้ของสัก6ชิ้นกันนะเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยแล้วกัน <laughs> เอ้า โอ้โห โอ้โหป่าฝั่งกูแท้ๆ <laughs> ไม่มีใครเช็คพุ่มกันเลยกูไม่ไหวแล้วนะ อยากรู้ว่ากูนักใช่ไหม กูจัดให้เออนี่เดี๋ยวผมขึ้นไอ้อะไรนะไอ้เบิร์กอุตสาก่อนเดี๋ยวผมจะออก <laughs> เขาเรียกว่าเกาะกายภาพล้วงกูนักใช่ไหม นี่กูบิวแทง <laughs> เพื่อนตัว damage เราไปไหนกันหมดแล้ววะ สวย โอ้ย กุยรู้สึกแรงเหมือนกันเนี่ย เพื่อน ชอบล้วงนักใช่ไหม
The marker. True courage consists in retreat. Right round tower is under attack.
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เออ เออกลับเลยเพื่อนกลับเลยเพื่อน โอ้โห เดินไม่ออกเลยว่ะทำไมวะ โอ้ทำไมดูตานี้เรายืนยากจังวะ ฝั่งนู้นเขาดูยืนง่ายกับเราเยอะแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม ยืนตรงไหนกูก็โดน เดี๋ยวตอนนี้กูจะยืนข้างหลังสุดเลย <laughs> เดี๋ยวเราได้เบิกอุตสาก่อน แต่ฝั่งโน้นทั้งมูหลานทั้งจูล่งมันล้วงเราง่ายจังวะเดี๋ยวผม ลองเพื่อนลองสังเกตไปเขาแทบไม่โผล่เลยป่ะเนาะเดี๋ยวผมจะยืนห่างๆอย่างห่วงๆแหละ <laughs> เอาแบบพอไฟแล้วจะเข้ายังไม่ได้กิ้งยิงอ่ะยังยิงไม่ถึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน เพื่อน อ้าว คดีเผ็ดแล้ว เพื่อนผมติดกระแพงอยู่เพื่อน ไอ้นี่มาแก โอ้ยกูโดนทุกเม็ดเช็ดทุกดอก <laughs> ไปก็ได้ เดี๋ยวไม่ได้เบิกอุตสาเลย อืมอืม อืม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  โอ้โห โอ้ damage เมจเขาโซน damage ได้ไกลจังวะ เออ ตามนั้น <laughs> เกาะอะไรที่มันได้ damage อะเกาะไอ้นี่อะแต่เกาะไอ้นี่เราต้องได้รับความเสียหายอะเราถึงจะตีแรงอะ เกาะอะไรมันเหมาะกับ carry บ้างวะเกาะน้ำแข็งเหรอ อันนี้ก่อนก็ได้ เนาะ อันนี้ก่อนนี้เลย อันนี้ก็ได้ตีเร็ว มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วจ้าอู้ฉันมาเร็ว โอ้โหจะยิงใครดีวะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่แกไอ้นี่เอากูอีกแล้ว ทำไมวะ โอ้ดูโลกแม่งเล็งผมคนเดียวเลยว่ะ โอ้ ไอ้ลิปโป้ตัวเองสู้ได้อะอ้าว โอ้แต่ลิปโป้นี่สู้สบายเลยฮะจูลง ช็อกเพื่อนช็อกลงคลิปช็อกลงคลิป ช็อกลงคลิปช็อกลงคลิป อ้าวแพ้เฉย <laughs> เอาแล้วครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนสับเจ้าอะไรนะซุนหูยิน โอ้ตอนนี้เราโดนล้วงเป็นพิเศษเลย จะบอกว่ายืนแหลมเหรอตาที่ผมว่าผมเล่นไม่แหลมเท่าหลายๆตาที่เล่นมาด้วยซ้ำเลยเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าหน้าตาน่าสนใจเพลงเลยเป็นพิเศษ เอาละครับถ้าหากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจของที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนทำให้ช่องเราประกาศมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้ว See you.